สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในช่อง Momay PSM Channel นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมา พูดเกี่ยวกับ ช่อง YouTube ของตัวเองก่อนแล้วกันนะ
ช่องของเราเนี่ยแต่ก่อนอะเคยชื่อ
ช่อง
PhotoStarM Channel ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น Momay PSM Channel มันมี story อยู่นะ อืม ก็คือว่า Photo มาจากคำว่ารูปภาพใช่ไหม แต่เราเนี่ยเราชอบถ่ายรูป ใช่ถ่ายรูปภาพ แต่เราเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยสวย เราอะชอบถ่ายรูปวิว เออชอบถ่ายรูปธรรมชาติเนี่ยตัว S อะมาจากคำว่า star star ก็มาจากคำว่าดาราเน็ตไอดอลอะไรอย่างงี้ก็เราเป็นคนที่ชอบเนาะ เราเป็นคนชอบดาราอยู่แล้ว แต่ไม่ได้แบบว่าคลั่งอะไรขนาดนั้นค่ะ ส่วน M เนี่ยจะมาจากคำว่าเมเองนะคะ ก็มาจากคำว่า Momay PSM Channel นี่เห็นไหมมันมีเรื่องเล่ามันมีที่มาที่ไป
ก็โอเค
อยากจะมานั่งพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไป เพื่อนๆก็ถามว่าเออเนี่ยช่องเนี่ยมัน คือกว่าจะมาเป็น Momay PSM Channel เนี่ยคือเรา search หามาจาก ในเน็ตอีกทีหนึ่งว่าเราไปหาใน Google อะว่ามีคนใช้ชื่อช่องแบบนี้ไหม แล้วเราก็ไป search หาแล้วว่าไม่มีเราก็เลย ใช้ชื่อนี้เป็นชื่อของเราเลยนะคะ เราจะไม่ได้แล้วว่า เรา search จากในเว็บไซต์ไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างบอกได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆแค่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิป ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามติ๊ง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 เพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็